เวลาออกไปในพื้นที่ นะ คุยกับใครก็เหมือนเขามานั่งฟังในห้องนี้ นะครับเพราะสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำสวนเนี่ย จริงๆแล้วประมาทไม่ได้ นะครับสังเกตไหมครับว่าปีนี้ดีปีถัดไปไม่ได้มีอะไรการันตีเลยว่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็ด้วยสภาวะ อยู่ๆร้อนมากเลยและอยู่ๆฝนก็ตก ตกไปตกมากลางวันร้อน กลางบ่ายฝนตกวนกันอยู่อย่างนี้ สังเกตไหมครับไปสวนไหนสวนไหนก็เราก็เห็นกิ่งเนี่ยแห้ง แล้วก็สปอร์เนี่ยขาวเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะไล่ลำดับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องของแมลง นิดหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าชีวภัณฑ์มีอะไรบ้าง แล้ว ช่วงท้าย จะย้ำในเรื่องของโรคว่าเราจะจัดการยังไงนะครับรวมไปถึง ปุ๋ยหญิงเกษตรที่เราใช้ มันเกี่ยวกับชีวภัณฑ์ยังไง เวลาใช้ร่วมกันแล้วประโยชน์ที่ได้รับคืออะไร ไคโตซานที่เราใช้ มันมีบทบาทมากกว่า ที่เราคิด แล้วมันร่วมกับชีวภัณฑ์ มันให้ผลได้ไวขึ้นนะครับก็ ก็รีโมทไม่ไป อีกทีก็ไม่ไป ไปแล้วนะโอเคนะครับแบ่งอย่างนี้นะครับชีวภัณฑ์เราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือชีวภัณฑ์กำจัดแมลงปกติถ้าฟังผมพูดทุกครั้งผมจะเอาแมลงไว้ที่หลัง วันนี้เราเปลี่ยนบ้าง เอาแมลงมาไว้ข้างหน้านะครับเพื่อให้เราเขาเรียกว่าสลับกันจำบ้างนะครับ แมลงเราจะแบ่งเป็นสามตัวนะครับตัวแรก คือตัวบิวเวอร์กล่องสีเหลือง นะฮะ ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เพี้ยจักจั่น เพี้ยไก่แจ้เพี้ยแป้งเพี้ยหอย กลุ่มนี้หน้าที่หลักจะเป็นของบิวเวอร์นะครับตัวที่สองเบตาไลท์ ก็จะมีเพี้ยไฟ ไรแดง ด้วงเจาะเม็ดนะฮะไอ้ด้วงหนอนเจาะผล อีกตัวหนึ่ง มอด มีมอดไหมครับ สังเกตไหมครับว่าที่ไหนมีมอด ที่นั่นมีฟิวซาเรียม ถามว่าทำไม ฟิวซาเรียมเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายแบบชัดๆเลยฟิวซาเรียมมีสองส่วนส่วนหนึ่งที่อยู่ที่รากขึ้นไปอีกส่วนหนึ่งเป็นสปอร์ ไอสปอร์สีขาวๆนี่แหละมอดเดินผ่านตรงไหน ติดไปตรงไหนมันไปด้วย นะครับมันไปด้วยนะครับตัวที่สามคือ บี ที เอ บี ที เอ เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อน หนอนอย่างเดียว ได้ตั้งแต่หนอนกระทู้ไปยันหนอนบุ้ง เดี๋ยวจะมีบางช่วงที่อากาศร้อนๆจะมีหนอนบุ้งที่มันระบาดซึ่งตัว บี ที เอ จะเป็นหน้าที่หลักตรงนั้นนะครับ